ไหลออกมาหลายเหลือแล จงค่อยแผ่ไปเลี้ยงพ่อแม่และลุงตา จงค่อยแผ่ไปเลี้ยงทาสีทาสาและข้อยข้า จงค่อยแผ่ไปเลี้ยงช้างม้าและงัวควาย จงค่อยแผ่ไปเลี้ยงช้างม้าและงัวควาย
นาคียันตี
นาคียันตี อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเขินวัง สรรพกำลังยังเต็มดีดังเก่า โอมสิทธิสวาโหม โอมสะ
โอมสะซื่น
โอมสะซื่น น้ำไหลลื่นเหนือ โอมสะซื่น
น้ำไหลลื่นล้น
โอมสะซื่น น้ำไหลลื่นล้นเหนือแผ่นธรณี มีทั้งอโนมาทัสสานคร ไหลขอดเขี้ยวเลี้ยวมือขวา อีวายุทธการ ไหลนองมาสีสาดสีสาด ไหลออกมาผ่าป่าดงดอน นามกรชื่อว่าพระราหูไตยาหู เป็นมงคลธรณีถีบต้องผ่องผาด นิปัจจคันธาน้ำอันนี้
ธรณีถีบต้องป่องผาดป่องผาดคีรี
ธรณีถีบต้องผ่องผาดป่องปักคีรี นิปัจจคันธาน้ำอันนี้ มีห้าแม่น้ำ น้ำห้าแม่น้ำนี้ชื่อว่าอโนมา คงคา ปิงคลา ยมนา จิรวดี สรภู มหิงสา มัจฉา อาภรณ์แก้วแก่นคำ เดียรดาษ หยาดทั่วพื้นงามลามไหลไปด้วยหมู่
หยาดทั่วพื้นซื่นใสงามลาม
หยาดทั่วพื้นซื่นใสงามลามไหลไปด้วยหมู่ขี้แข้และมังกรสอนดอน อันเป็นที่อยู่แห่งหมู่มัจฉาสังขาราหอยสังข์ น้ำอันนี้
สังขาราหอยสังข์มีมากน้ำบ่ขาด
สังขาราหอยสังข์มีมากน้ำบ่ขาด
หยาดทั่วท้อง
หยาดทั่วท้องห้องสักการะชมพู คนทั้งหลายหลิงแล้ว
คนทั้งหลายชมชื่น
คนทั้งหลายชมชื่น หลิงเห็นแล้วลอยลาบอาบหิ้วแบกเอาหนี
หลิงเห็นแล้วลงลอยอาบ
หลิงเห็นแล้วลงลอยอาบ หาบหิ้วแบกเอาหนี
น้ำอันนี้
น้ำอันนี้บ่ห่อนบกเป็นหาด น้ำอันนี้บ่ห่อนขาดแห่งสังยามใสดูวิเศษ
ใสงามวิเศษ
ใสงามวิเศษ อิหยังก็ขนาดไป
กูจะหดสรงเกศ
กูจะหดสรงเกศพญาอินทา กูจะหดสรงเกศหัวนางก็ให้งาม
กูจะหดหัวเกศ กูจะหดสรงเกศพญาอินทา กูจะหดหัวนางก็จะงามพรรณ
กูจะหดหัวสรงเกศ กูจะหดหัวสรงเกศพญาอินทา กูจะหดหัวนางก็ให้งามพรรณเยี่ยมยิ่ง ควรเป็นมิ่งมเหสี กูจะหดหัวมนตรีและอามาตย์ฮู้ฉลาดในเมืองคน กูจะหดหัวคนและช้างม้าอันอยู่ในสงครามให้ข้ามกูเป็นดังโลงอุโบสถ ให้ปรากฏดังม้าอาสาไนย กูจะหดหัวพระศรีขรรค์ชัย อาวุธเครื่องขุดของแข็งมณีนิลบริสุทธิ์ อาวุธและอำนาจ น้ำอันนี้บ่ใช่น้ำสาดและน้ำดาด น้ำอันนี้ได้มาตั้งแต่ปู่พระเจ้าสองสี อายุยืนแสนปี กูจักอาบคิงโยมแต่ทีละหน่อยให้ได้
กูจักอาบคิงโยมให้ได้อายุยืนพอฮ้อย
โอ้ กูจักอาบคิงโยมให้ได้อายุยืนพอฮ้อย กูจักอาบคิงโยมแต่ทีละหน่อย ให้ได้เงินและคำ เสื้อและผ้า ช้างม้าเกิดมาเพื่อเหลือหลาย
งัวควายเกิดมาพอพันธุ์
เกิดมาเพื่อเหลือหลาย งัวควายเกิดมาพอพันธุ์ แม่พี่ว่าโยมจักไปถีบต้องหนใดก็ให้ได้คำมักคำคะนิง
แม่พี่ว่าโยมได้กินน้ำอันนี้
แม่พี่ว่าโยมได้กินน้ำอันนี้ ใจใสศิลา อินทานิรมิต ประจิตวิวรณ์และวิวรณ์
น้ำอันนี้ น้ำอันนี้เป็นที่ได้เสก
น้ำอันนี้เป็นที่ได้เสก ชัยมงคลคาถา สัพพะโรคา สัพพะปาวินัสสันตุ โอมทุเลทุเล สหายะ
บ่ได้ทวนเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่
โอ้ย